สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่อง ฝรั่งหาเมีย เพื่อจะแต่งงาน พอเจอจริงๆ กลับแต่งไม่ได้ ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ฝรั่งมาวาดฝันให้กับสาวไทยอะไรหลายๆคนที่คุยกับฝรั่งนะ คุยเรื่องลึกซึ้งในชีวิตเขาด้วย เราอย่าไปแบบว่าอุ้ยเขาเป็นฝรั่งเขาหาผู้หญิงแต่งงาน เราก็ไปแชทกับเขาคุยกับเขาไปออกเดทกับเขาแบบนั้นแบบนี้หวังจะจะสร้างฐานะด้วยกัน บางคนหวังจะมาอยู่ประเทศไทย บางคนแค่หวังว่าเออจะมีผู้หญิงมาบริการเราในขณะที่เราไปเที่ยวประเทศไทยเท่านั้นเอง แต่เออใช้คำที่ว่าอยากหาผู้หญิงแต่งงาน แต่ถึงเวลาจริงๆแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะแต่งได้ เพราะฝรั่งเขากินเงินพ่อม่ายอยู่ มาฟังเรื่องนี้นะคะ น้องเขาคบกับฝรั่งคนหนึ่ง ฝรั่งเนี่ยเขียนมาในแอปหาคู่ว่าอยากได้ผู้หญิงที่จะแต่งงานและมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เป็นผัวเมีย เป็นสามีภรรยา เขาอาจจะมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย หรือไม่น้องอาจจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศของเขา คือหาคู่ชีวิตอยากแต่งงานนั่นแหละ ตอนนี้ก็ติดต่อกันไปติดต่อกันมา ฝรั่งก็ดี ส่งเงินให้ใช้นะคะ ส่งเงินให้ใช้ ก็คุยกันไปคุยกันมาทุกครั้งที่ฝรั่งมาประเทศไทย น้องเขาก็ไปอยู่ด้วย ไปดูแลอันนู้นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคหมด แต่ถึงเวลาที่คุยเรื่องแต่งงานเขาก็คุยตลอดนะ เออ ถ้าเราไปกันได้อีกสักระยะหนึ่งเราจะแต่งงานกันนะ เราจะแต่งงานกันนะ คือมันเป็นคำหวานที่มาหลอกล่อสาวไทยเพื่อยื้อไว้ ไม่ให้หลุดมือไป เพราะยังถูกใจเราอยู่ น้องเขาบอกมาแบบนี้เนาะ น้องเขาคิดแบบนี้ สาเหตุคือคุยกันเรื่องแต่งงานตลอด ฉะนั้นเราก็ไม่ได้ระแวงว่า เอ๊ะ เขาแต่งงานไม่ได้นะ อย่างนั้นนี้ ไม่ได้ระแวงเลย ถึงเวลาจริงๆ มันหลายปีเข้า ก็คะยั้นคะยอว่า อ้าว เธอที่เราคุยกันว่าเรื่องจะแต่งงานเนี่ย จะยังไงเหรอ คือน้องเขาก็เคยไปเที่ยวบ้านฝรั่งแล้วนะ ฝรั่งเขาก็อยู่คนเดียว ลูกเต้าเขาก็โตหมดแล้ว ฉะนั้นน้องเขาคิดมันไม่มีปัญหาอะไรที่ว่าจะแต่งงานไม่ได้ ก็เลยคุยกันว่า อ้าว เธอบอกว่าจะทำเรื่องแต่งงานกับฉันไง เธอจะทำวีซ่าให้ฉันไปเยี่ยมเยือนเธออยู่แบบนี้ ไปไปมามาอยู่อย่างนี้ ให้มันเสียเวลาทำไม ทำไมไม่ทำเรื่องแต่งงาน คะยั้นคะยอมากๆเข้า ฝรั่งก็เล่าความจริงว่า เราไม่สามารถแต่งงานกันได้ เพราะฉันน่ะกินเงินพ่อแม่อยู่ เอ่อ น้องเขาก็เลยถาม อ้าว แล้วเธอไปลงในแอปหาคู่ เธอหาผู้หญิงแต่งงาน หาเมียในแอปหาคู่เพื่ออะไร เขาบอกว่าตอนที่ฉันไปลง ฉันก็คิดแค่ว่าเวลาฉันไปเที่ยวประเทศไทย ฉันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่กับฉันใน feel เมีย feel แฟน ที่ว่ามาอยู่ดูแลฉันอะไรฉันไปไหนด้วยกัน รักกันเหมือนเหมือนครอบครัว แต่เออฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะเจอใครที่จริงจังกับฉันเหมือนที่ฉันเจอเธอ เพราะว่าฉันก็คิดอยู่ว่าผู้หญิงไทยหลายๆคนก็เข้าไปในแอปหาคู่ก็มีหลายๆคนทั้งนั้น บางคนเขาบอกว่าเพื่อนๆเขาบอกบางคนเออผ่านไปพอไปเดทกลับมาแล้วผู้หญิงไทยก็ไปมีคนอื่นก็มี ฉะนั้นเขาก็คิดว่าเขาเขียนไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดว่ามันจะได้หรือมันจะเจอ พอถึงเวลาจริงๆแล้ว น้องคนนี้เขาไม่ได้เป็นเหมือนที่คนอื่นบอก ไม่ได้เป็นเหมือนที่เพื่อนๆเขาบอก ว่าผู้หญิงไทยเขาต้องเดทกับผู้ชายหลายคน เขาต้องเลือกเรา ถ้าเราไม่ดีเขาก็เปลี่ยน บางครั้งเออเวลาเจอละเวลาเจอเราครั้งแรกก็ยังโอเค ครั้งที่สองโอเค แล้วก็ต้องขอเงิน เดี๋ยวก็เออพ่อป่วยแม่ป่วย เป็นเป็นเรื่องเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนเมนูอาหาร คบผู้หญิงไทยต้องระวัง เดี๋ยวพ่อป่วย แม่ป่วย ลูกไม่สบาย ประสบอุบัติเหตุ หรือว่าตัวเองไม่สบายป่วยประสบอุบัติเหตุ ออกแนวประมาณเนี้ยเพื่อจะดูดเงินของฝรั่ง แต่บังเอิญน้องเขาไม่เป็นไงทุกคน ซึ่งฝรั่งคนนี้เขาเตรียมตัวมาแล้วว่าเขาจะต้องเจอเออผู้หญิงไทยที่จะเป็นแบบนี้ออกมาเป็นเมนูเลยแบบนั้นแบบนี้ แต่จริง ๆ แล้วน้องเขาไม่เป็น แต่นี้พอไม่เป็นมันก็ความสัมพันธ์ก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยไอ้คำที่ว่า เราจะแต่งงานกันเราจะแต่งงานกันที่เคยพูดนั่นน่ะ ก็คือสรุปแล้วพูดไปอย่างนั้นแหละ เพื่อหวังว่าจะเจอผู้หญิงไทยสักคนหนึ่งที่หาผู้ชายแต่งงาน ไม่ใช่ แล้วก็ต้องดูกันว่า เอ้ยจะมาเป็นเออเมนูไหมว่าเออเดี๋ยวคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยคนนู้นไม่สบายประสบอุบัติเหตุ เออไม่มีเงินจะกินตกงานอะไรประมาณนี้ เพื่อจะขอเงินฝรั่งดูดเงินฝรั่ง แต่น้องเขาไม่เป็นเลยไง ทุกอย่างมันก็เลยเดินความรักของทั้งสองก็เลยเดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็มันก็ผูกพันขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยคำพูดที่ฝรั่งพูดว่าหาผู้หญิงแต่งงานครั้งแรกในแอปหาคู่ ไม่ได้หาจริง แค่อยากหาผู้หญิงคนหนึ่งเวลาที่เขาไปเที่ยวประเทศไทย เท่านั้นเอง เวลาดูแลเขาและมาใช้ชีวิตอยู่กับเขา โดยที่เขาไม่ต้องไปเสียเงินกับเออหญิงบริการที่จะต้องจ่ายเงินเป็นรายวัน เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น แต่อยากได้ผู้หญิงปกติธรรมดาที่ทำงานธรรมดา หรือผู้หญิงชาวบ้านธรรมดา นี่คือความคิดของฝรั่ง เขาบอกไม่จำเป็นเพื่อนเขาแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปเอาผู้หญิงบริการ เพราะว่าผู้หญิงไทยอยากได้ผัวฝรั่งเยอะมาก ผู้หญิงไทยให้ค่ากับฝรั่งเยอะมาก นี่คือเขาเล่าความจริงให้ฟังหลังจากที่น้องเขาคุยถึงเรื่องว่าจะแต่งงานกันแล้วเขาสารภาพว่าเขาไม่สามารถแต่งงานได้ น้องเขาก็เลยถามว่าแล้วสรุปแล้วชีวิตเราสองคนจะเป็นยังไง คือสรุปแล้วเธอก็ไม่ได้รักฉันใช่ไหม ฝรั่งบอกว่ารัก รักค่ะ แต่ว่าอยากให้น้องเขาอะทำเรื่องมาเรียนต่อ มาเรียนภาษาต่อ เพราะน้องเขาอายุอายุยังไม่ถึงสามสิบนะ มาทำเรื่องมาเรียนภาษาต่อ แล้วก็ เออคือมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่ หลังจากเรียนภาษาเสร็จอะไรเสร็จก็อาจจะให้ทำเออเรียนวิชาชีพต่อหรืออะไรเงี้ย โดยที่ว่าอาศัยอยู่กับเขา แต่ว่าเขาจะช่วย support ในบางอย่าง เพราะถ้าทำเรื่องมาเรียนภาษาที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเอ่อทางการเอ่อที่ประเทศเยอรมันเนี่ยก็จะอนุญาตให้ทำงานได้ น้องเขาก็ต้องเออทำงานหาเงินเอาเองด้วย แล้วก็เขาก็จะช่วยด้วยอีกแรง แต่ก็ให้อาศัยอยู่ในบ้านเขา น้องเขาเลยไม่ตกลง เพราะว่าในความคิดของน้องเขา หนูเคยฟังพี่เล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงไทยทำเรื่องมาเรียน เพื่อมาอยู่กับฝรั่ง แล้วก็ถูกฝรั่งเท โดยที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แล้วในที่สุดเราเออไม่สามารถ support ตัวเองได้ เราก็ต้องกลับประเทศไทยอยู่ดี ฉะนั้นหนูจึงคิดว่าหนูจะตัดผู้ชายคนนี้ออก แล้วก็หาใหม่ เพราะหนูหาผู้ชายฝรั่งที่จะแต่งงาน มีชีวิตครอบครัวด้วยกันจริง ๆ เรื่องทำงานหนูไม่ซีเรียส แต่หนูต้องการความมั่นคงที่แต่งงานกับหนูได้ อันนี้ถ้าถามพี่นะ หนูคิดถูกแล้วค่ะลูก เพราะว่าบางคนบางคนมันไปกันรอดจริงๆนะ แต่บางคนมันไปไม่รอด ถ้าไปไม่รอดเนี่ยเขาปล่อยมือเราหรือเขาไปเจอคนใหม่เนี่ย สรุปแล้วเราก็ถูกเทค่ะ เทโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เพราะเราเป็นแค่คู่นอนเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นเมียไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยผู้ชายคนนี้มันหลอกเราตั้งแต่ทีแรก พี่บอกตรงเขาหลอกน้องตั้งแต่ทีแรก ว่าจะหาผู้หญิงแต่งงานอย่างนั้นนี้ เพราะรู้ว่าผู้หญิงไทย เออชอบฝรั่ง แล้วก็ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนอยากแต่งงานกับฝรั่ง จึงเอาข้อเนี้ยมาล่อให้สาวไทยหลาย ๆ คนเข้าไปติดกับเขา แต่บังเอิญมันไม่มีใครติดกับไงน้องอาจจะเป็นคนที่เขาเลือกมาแล้วว่าเออเฮ้ยถูกใจที่สุดก็คือคนนี้ แต่จริงๆอ่ะเขาพี่เชื่อได้เลยว่าในแอปหาคู่ไม่มีใครหรอกติดต่อกับผู้หญิงไทยเพียงคนเดียวเขาอาจจะติดต่อหลายๆคนอาจจะเขียนหาหลายๆคนแล้วหลายๆคนที่เขาเขียนหา มันอาจจะไม่ถูกใจแล้วเขาก็ตัดออกตัดออกจนเหลือตัวน้องคนเดียว อันนี้ก็ผู้หญิงไทยก็เหมือนกันเขาก็ไม่ได้ติดต่อฝรั่งคนเดียวเหมือนกัน อันนี้พี่ก็เข้าใจ แต่การที่ฝรั่งหลอกเราตั้งแต่ทีแรก เดทครั้งแรกโอเค ถูกใจเราอะไรเรา น่าจะบอกเราตรงๆว่าเธอฉันไม่สามารถแต่งงานได้นะ แต่เราสามารถใช้ชีวิตคู่กันได้ เขายังไม่บอกเลย ต้องผ่านไปตั้งหลายปีให้น้องเสียเวลาไปตั้งหลายปี ถือว่าความจริงใจของเขาไม่มี น้องเขาบอกหนูตัดสินใจเด็ดขาด กลับไปคราวนี้ หลังจากกลับไปแล้วมาเยี่ยมเยียนเขาคราวสุดท้ายที่คุยถึงเรื่องแต่งงาน หนูก็เออพอกลับไปถึงประเทศไทยหนูก็ตัดจบทันที บอกเขาว่าไม่ต้องส่งเงินมาแล้ว ฉันไม่ได้ต้องการเงินเธอ ฉันต้องการชีวิตคู่ ฉันต้องการหาแฟนแต่งงานที่สามารถที่จะแต่งงานกับฉันได้ และสาฉันสามารถที่จะไปอยู่กับเขาได้ ไม่ใช่ว่าต้องการันตีตัวเองไป เพื่อไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีความแน่นอนใดๆทั้งสิ้น อาจจะทิ้งฉันวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ <coughs> น้องเขาก็เลยเลิกอ่ะทุกคนคิดว่าเรื่องนี้น้องเขาคิดถูกไหม น้องเขาถูกฝรั่งหลอกนะคะ หลอกตั้งแต่ครั้งแรก น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเนาะเจอฝรั่งในแอปหาคู่ ฉันหาเมียอยากแต่งงานอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมีปัญหากันทำไมถึงแต่งงานไม่ได้เพราะหลังก็โยไปโยมา หลอกแบบนั้นแบบนี้มีปัญหาอันนั้นอันนี้จริงๆอ่ะบางคนเขากินเงินพ่อม่ายอยู่ เขาไม่สามารถที่จะแต่งงานกับใครได้ เพราะเงินพ่อม่ายนั้นจะหายไปทันที เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ